ธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันมาฆบูชา ประจำปีพุทธศักราช 2564 คณะกัลยาณมิตรชุมชนสันติสุขเบตงจังหวัดยะลา และชาวไทยเชื้อสายจีน ร่วมกิจกรรมวันมาฆบูชาผ่านโปรแกรมซูมและช่อง GBN วัดพระธรรมกายบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกาได้จัดงานบุญวันมาฆบูชา และพิธีถวายกองบุญต่างๆผ่านระบบออนไลน์ ติดตามรายละเอียดได้ในข่าว Boon News สวัสดีครับคุณผู้ชมผู้มีบุญทั่วโลกขอต้อนรับเข้าสู่ข่าวบุญนิวส์ประจำวันพฤหัสบดีที่ 4 มีนาคม ปีพุทธศักราช 2564 นะครับ ซึ่งคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมบุญนิวส์ผ่านทางช่องทาง gbnus.com รายการธรรมะจากประเทศสหรัฐอเมริกา หรือทางช่องทาง facebook.com/bunnewstv นะครับ ซึ่งในวันนี้บุญนิวส์ก็มีข่าวสารความเคลื่อนไหวภายในองค์กร กิจกรรมงานบุญของศูนย์ต่างๆ อีกทั้งข่าวสารในแวดวงพระพุทธศาสนาที่น่าสนใจมาฝากให้ทุกท่านติดตามรับชม และร่วมอนุโมทนาบุญกันอีกเช่นเคยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าเกินกว่าครึ่งศตวรรษแล้วนะครับ ที่ทางวัดพระธรรมกายนั้น ได้นำชาวพุทธทั่วโลก สั่งสมบุญสร้างบารมีด้วยมโนปณิธานอันแน่วแน่ที่จะรื้อสัตว์ขนสัตว์ไปถึงที่สุดแห่งธรรม วันนี้นะครับบุญนิวส์ได้รับความเมตตาจากพระอาจารย์พระมหาดร.ธีรธรรมธรรมธีโร ปริญญาธรรม 9 ประโยค ประธานศูนย์ปฏิบัติธรรม เบญจธรรม ดอนเมือง กรุงเทพมหานครนะครับ ท่านจะได้มาพูดถึงความสำคัญในการสร้างวัดของมหาปูชนียาจารย์ และการนำเทคโนโลยีสื่อสังคมออนไลน์ มาปรับใช้กับงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายไปทั่วโลก ในวาระ 51 ปีของวัดพระธรรมกาย ส่วนว่ารายละเอียดจะเป็นอย่างไร ไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลยครับ
คืนเพ็ญ พระจันทร์ลอยเด่นเจิดจ้า นบองค์พระศาสดา วันมาฆปุณณมี
แสงประทีปสว่างไสวเรืองรองไปทั่วลานธรรมพระมหาธรรมกายเจดีย์วัดพระธรรมกาย ประดุจดั่งทะเลแห่งแสงธรรมที่น้อมนำถวายเป็นพุทธบูชา ด้วยความเคารพศรัทธา เต็มดวงใจของพุทธศาสนิกชน ในค่ำคืนอันเป็นมหามงคล วันจตุรงคสันนิบาต พระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์ วันนี้เมื่อ 51 ปีที่แล้ว ถือเป็นวันที่สำคัญยิ่งของพระพุทธศาสนาและชาวโลก เพราะเป็นวันที่วัดพระธรรมกายถือกำเนิดขึ้น โดยการนำของคุณยาอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาจันทร์ขนนกยูง และหลวงพ่อธรรมชโย ที่มีความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะสร้างวัดเพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลก ในวันที่ 20 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2513 ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชา โดยมีคุณหญิงประหยัดแพทยพงศาวิสุทธาธิบดี ได้บริจาคที่ดิน 196 ไร่ เป็นผืนดินผืนแรกในการสร้างวัด โดยครั้งนั้นใช้ชื่อว่า ศูนย์พุทธจักรปฏิบัติธรรม มีหลวงพ่อทัตตชีโว เป็นบุคคลแรกที่อาสามาดูแลผืนดินแห่งนี้ และเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักในการสร้างวัดตราบจนกระทั่งทุกวันนี้
บริษัทรวมใจ จุดโคมประทีปถว
ตลอดระยะเวลากว่า 51 ปีของวัดพระธรรมกาย คือ 51 ปี แห่งการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ตามมโนปณิธานอันแน่วแน่ ที่จะสร้างวัดให้เป็นวัด สร้างพระให้เป็นพระแท้ และสร้างคนให้เป็นคนดีที่มีศีลธรรม
51 ปีของการก่อสร้างวัดพระธรรมกาย มาจนถึงปัจจุบันในปีนี้ ก็ต้องเรียกว่าเป็น 51 ปีแห่งการฟื้นฟูศีลธรรมโลก ตั้งแต่คุณยายอาจารย์ท่านได้นำหลวงพ่อทั้งสองหมู่คณะรุ่นบุกเบิก สร้างวัดมา เราจะเห็นภาพการฟื้นฟูศีลธรรมโลกที่มีความตั้งใจสร้างวัดให้เป็นวัด สร้างพระให้เป็นพระ สร้างคนให้เป็นคนดี ตลอดระยะเวลา 51 ปี มีปัญหา มีอุปสรรค มีความขัดข้องไม่ใช่ 51 เรื่องหรือ 51 ครั้ง แต่มากมาย แต่ด้วยการปฏิบัติธรรม ด้วยคุณธรรมของคุณยายอาจารย์ และความรับผิดชอบต่อครูบาอาจารย์ของหลวงพ่อทั้งสองและหมู่คณะทำให้วันนี้ พระพุทธศาสนาและวิชาธรรมกายได้สว่างไสวไปทั่วประเทศแล้วก็ทั้งโลกให้เป็นที่พึ่งแด่สาธุชนทั่วทั้งโลก ซึ่งเราก็จะเห็นภาพว่า ความตั้งใจของคุณยายอาจารย์ความตั้งใจของหลวงพ่อทั้งสองนั้น ยิ่งนับวันก็ยิ่งความตั้งใจเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ลูกหลานที่มาในภายหลังก็จะได้ เอาความตั้งใจของหลวงพ่อทั้งสองของคุณยายอาจารย์มาต่อยอดที่จะรักษาพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายให้สว่างไสวต่อไปโอกาสนี้ก็ขอกราบแทบเท้า อนุโมทนาบุญกับหลวงพ่อทั้งสองนะครับ แล้วก็กราบอนุโมทนาไปถึงคุณยายอาจารย์ที่ท่านเป็นต้นบุญต้นแบบ เมื่อท่านตั้งใจจริง ฝึกตัวจริงๆอยู่ใน บุญจริงๆมีสัจจะจริงๆในการที่จะสร้างวัดให้เป็นวัด สร้างคนให้เป็นคนดีสร้างพระให้เป็นพระแท้51 ปีถือว่าประสบความสำเร็จเป็นที่น่าปลื้มอนุโมทนา ผลบุญเป็นของทุกท่าน ผลงานเป็นของทุกคน
ในแต่ละยุคแต่ละสมัย แนวทางการเผยแผ่พระพุทธศาสนาของวัดพระธรรมกาย ก็ได้ปรับเปลี่ยนไปตามกาลเวลาและเทคโนโลยีที่เอื้ออำนวย โดยเฉพาะโลกยุคดิจิตอลอย่างเช่นทุกวันนี้ วัดพระธรรมกายได้เล็งเห็น ถือโอกาส และศักยภาพของโลกออนไลน์ จึงได้นำโปรแกรม Zoom ซึ่งเป็นการสื่อสารออนไลน์ที่มีอิทธิพลต่อคนสมัยใหม่ มาปรับใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุดกับงานเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายไปทั่วโลก
สำหรับการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในยุคปัจจุบันนี่ จำเป็นอย่างยิ่งนะครับจะต้องใช้โซเชียลใช้ไอทีให้มีบทบาทในการเผยแผ่มากขึ้น ทำให้ผมนึกถึงในสมัยพุทธกาลพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านก็เหาะเหินเดินอากาศได้มีฤทธิ์พระอรหันต์หลายรูปท่านก็เหาะเหินเดินอากาศได้ฉะนั้นท่านจะใช้ตรงนี้แหละเป็นตัวช่วยเป็นตัวที่จะทำให้การเข้าถึงคนที่ท่านจะไปโปรดได้ง่ายขึ้นเร็วขึ้นในสมัยพุทธกาล ก็มีฤทธิ์มีหูทิพย์ตาทิพย์นี่แหละครับทำให้พุทธศาสนาเผยแผ่ได้ง่ายขึ้นในปัจจุบันกาลล่ะก็ต้องบอกว่ามีไอทีนี่แหละครับฉะนั้นพระคุณเจ้าหลวงปู่หลวงพ่อหลวงพี่นะครับก็มาร่วมด้วยช่วยกันฝึกใช้ไอทีฝึกไลฟ์สดทาง Facebook ทางซูมนี่แหละครับเพราะว่าไม่มีใครเก่งไม่มีใครสามารถทำได้ดีหรอกครับเราก็มาฝึกก่อนก็เหมือนกับเอาตาทิพย์ไปให้โยมเอาหูทิพย์ไปให้โยมนั่นเลยครับฉะนั้นหลวงปู่หลวงพ่อนะครับก็ ร่วมด้วยช่วยกันเพื่องานพุทธศาสนานะครับก็ถือว่าเป็นการปรับตัวเองให้ เข้าถึงชุมชนเข้าถึงชาวพุทธได้ง่ายขึ้น
แม้ว่ามนุษย์เราจะไม่มีหูทิพย์ตาทิพย์แต่โปรแกรมซูมก็ทำให้เรามองเห็นกันและสื่อสารกันได้ และในปัจจุบันนี้ยังทำให้เราสั่งสมบุญสร้างบารมีข้ามทวีปข้ามประเทศได้อีกด้วย ดังนั้นการไปทำหน้าที่กัลยาณมิตรของเราเพื่อชักชวนให้ชาวโลกได้มาร่วมกันสั่งสมบุญผ่านโปรแกรมซูมนั้นถือเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุดเพราะกัลยาณมิตรเป็นทั้งหมดของพรหมจรรย์
ปฏิบัติธรรมถวาย เป็นพุทธบูชา
นับว่าเป็น 51 ปีของการสั่งสมบุญสร้างบารมีของยอดกัลยาณมิตรผู้มีบุญทั่วโลก โดยเฉพาะในปีนี้ที่เราทุกคนต้องเจอกับโรคโควิด -19 แต่นั่นก็ไม่ใช่เป็นอุปสรรคในการสั่งสมบุญนะครับ เรายังสามารถใช้เทคโนโลยีมาเป็นเครื่องเชื่อมใจเชื่อมบุญ ณ สถานที่แห่งนี้ ไม่ว่าท่านจะทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนา หรือฟังธรรมจากพระอาจารย์ ก็สามารถฟังได้ทำได้ผ่านระบบซูมนั่นเองครับ ร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อนะครับกับทางธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ที่ได้จัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปีพุทธศักราช 2564 ครับ โดยเมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่ได้จัดงานบุญพิธีบุพเปตพลีเนื่องในวันมาฆบูชา โดยในช่วงสายสาธุชนทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์ทำวัดเช้าและอาราธนาศีลห้าเมื่อท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์เดินทางมาถึงศูนย์กลางพิธีแล้วก็ได้นำทุกท่านสวดมนต์ปฏิบัติธรรมก่อนที่ผู้แทนสาธุชนจะได้จุดเทียนหน้ารูปของผู้วายชน จากนั้นผู้แทนสาธุชนได้กล่าวคำถวายมัตตกะภัตตาหารเป็นสังฆทานกล่าวคำถวายโคมาฆประทีปพร้อมกันนี้คณะท่านเจ้าภาพได้ร่วมกันถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์ ส่วนสาธุชนทุกท่านได้น้อมถวายปัจจัยไทยธรรมแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ซึ่งในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้เมตตาให้โอวาทและนำคณะสงฆ์ให้พร ส่วนในช่วงค่ำทุกท่านได้ร่วมกันสวดมนต์ในบทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรเพื่อร่วมฉลองชัยชิตังเม 3,200 ล้าน 1,250 จบพร้อมกับศูนย์กลางพิธีณวัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานีผ่านโปรแกรมซูมและช่อง GBN โดยทางธุดงคสถานล้านนาได้เชิญชวนสาธุชนเข้าร่วมโปรแกรมซูม พร้อมทั้งได้เชิญชวนน้องๆนักเรียนจากศูนย์พัฒนาศักยภาพแกนนำบนพื้นที่สูง และสาธุชนที่อยู่ทางบ้าน มาร่วมพิธีกรรมในครั้งนี้ด้วยเช่นกัน โดยได้ร่วมกันสวดมนต์บทธรรมจักรกับปวัตนสูตร และนั่งสมาธิกลั่นใจให้ผ่องใส พร้อมทั้งได้ร่วมกันเวียนประทักษิณรอบธรรมกายเจดีย์ล้านนา3รอบ และร่วมอธิษฐานจิตเป็นลำดับสุดท้ายครับ จากทางธุดงคสถานล้านนาจังหวัดเชียงใหม่เรามาร่วมอนุโมทนาบุญกันต่อกับทางคณะกัลยาณมิตรของชุมชนสันติสุขเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลานะครับรวมทั้งชาวไทยเชื้อสายจีนที่นั่นที่ได้ร่วมกันสั่งสมบุญในกิจกรรมวันมาฆบูชาผ่านทางโปรแกรมซูมครับ เมื่อวันที่ 26 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาซึ่งตรงกับวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 เป็นวันมาฆบูชา ชุมชนสันติสุขเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาโดยการนำของกัลยาณมิตรธรรมพรประมวลโกศลยุทธพร้อมด้วยคณะกัลยาณมิตรในชุมชนสันติสุขเบตงอำเภอเบตงจังหวัดยะลาและชาวไทยเชื้อสายจีนจำนวนหลายคนได้มาร่วมกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาด้วยการสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยนั่งสมาธิสวดมนต์ในบทธรรมจักรกับปวัตนสูตรและจุดโคมมาฆประทีปเพื่อบูชาแด่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าผ่านโปรแกรมซูมและช่อง GBN สำหรับการจัดกิจกรรมส่งเสริมพระพุทธศาสนาในครั้งนี้ทางคณะกัลยาณมิตรชุมชนสันติสุขเบตงและชาวไทยเชื้อสายจีนได้ร่วมกิจกรรมต่างๆผ่านทางช่อง GBN มาอย่างตลอดต่อเนื่องพร้อมทั้งได้ร่วมกิจกรรมผ่านโปรแกรม Zoom ซึ่งทางคณะกัลยาณมิตรต่างให้ความสนใจที่จะเรียนรู้การใช้งานโปรแกรม Zoom เพื่อเป็นส่วนหนึ่งในทุกๆกิจกรรมงานบุญที่เกิดขึ้นครับ ภาพบรรยากาศการจัดกิจกรรมงานบุญเนื่องในวันมาฆบูชายังไม่หมดเพียงเท่านี้นะครับไปกันต่อกับทางศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีครับที่ได้มีการจัดพิธีจุดประทีปน้อมถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปีพุทธศักราช 2564 ครับ เมื่อวันพระขึ้น 15 ค่ำเดือน 4 ที่ผ่านมาตรงกับวันมาฆบูชาณศูนย์ปฏิบัติธรรมสุราษฎร์ธานีจังหวัดสุราษฎร์ธานีคณะกัลยาณมิตรพร้อมใจกันร่วมสั่งสมบุญด้วยการปฏิบัติธรรมและสวดมนต์ในบทธรรมจักรกับปวัตนสูตรซึ่งบทสวดนี้ถือเป็นบทสวดที่สำคัญมากเพราะเป็นบทสวดแรกในพระพุทธศาสนามีบทสวดนี้จึงทำให้พระอัญญาโกณฑัญญะได้มีดวงตาเห็นธรรมได้บวชในพระพุทธศาสนาเป็นพระภิกษุรูปแรกมีบทนี้จึงทำให้พระรัตนตรัยครบองค์สามคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์และมีบทนี้จึงทำให้กงล้อแห่งธรรมขับเคลื่อนพระศาสนามาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน นอกจากนี้นะครับทุกท่านยังได้ร่วมกันปฏิบัติธรรมเพื่อกลั่นกายวาจาและใจให้ผ่องใส ก่อนที่จะร่วมกันประเคนภัตตาหารแด่คณะสงฆ์ ส่วนในช่วงค่ำนะครับทุกท่านได้ร่วมกันจุดประทีปถวายเป็นพุทธบูชาพร้อมทั้งสวดมนต์นั่งสมาธิและแผ่เมตตาให้ทุกคนบนโลกสงบร่มเย็นเป็นสุขพ้นจากภัยโรคโควิด -19 พร้อมกับพุทธศาสนิกชนทั่วโลกผ่านโปรแกรมซูมครับ นี่เป็นบรรยากาศบางส่วนบางตอนบางสถานที่เท่านั้นที่ได้จัดกิจกรรมเนื่องในวันมาฆบูชา ซึ่งจริงๆชาวพุทธทั่วโลกนะครับก็ได้ร่วมกับกิจกรรมนี้ และวัดทั่วโลกก็ได้ร่วมจัดกิจกรรมครั้งสำคัญ เพื่อย้อนรำลึกนึกถึงเหตุการณ์สำคัญที่เกิดขึ้นในวันนั้นครับ มากันต่อนะครับกับทางทีมงานของพระอาจารย์และทีมจากศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมา ได้ลงพื้นที่จัดอบรมศีลธรรมให้กับนักเรียนโรงเรียนบ้านตูมจังหวัดนครราชสีมาครับ โดยพระอาจารย์และทีมงานจากศูนย์ปฏิบัติธรรมนครราชสีมา ได้จัดอบรมศีลธรรมแก่นักเรียนโรงเรียนบ้านตูม ตำบลด่านเกวียน อำเภอโชคชัย จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งในครั้งนี้พระอาจารย์ได้เมตตาเทศสอนธรรมะ พร้อมทั้งนำคณะคุณครูและนักเรียน สวดมนต์ในบทธรรมจักรกับปวัตนสูตร และนั่งสมาธิเพื่อทำใจให้สงบนิ่ง พร้อมที่จะเรียนรู้และร่วมกิจกรรมต่างๆ ที่ทางทีมงานได้ให้การอบรมในครั้งนี้ สำหรับการอบรมในครั้งนี้ พระอาจารย์และทีมงานได้สอดแทรกธรรมะ วัฒนธรรมชาวพุทธ อีกทั้งพระอาจารย์ยังได้อบรมศีลธรรม เพื่อให้นักเรียนได้ประพฤติปฏิบัติตนอยู่ในศีลธรรมอันดีงาม มีความรู้ความเข้าใจในการทำความดีละเว้นความชั่ว เพราะการปลูกฝังสิ่งที่ดีงามให้กับเด็กๆ ตั้งแต่ยังเยาว์วัยนั้น ถือเป็นรากฐานสำคัญ ที่จะทำให้เด็กๆเหล่านี้ เติบโตไปเป็นคนเก่งและดีของสังคม รวมถึงประเทศชาติสืบต่อไป และก่อนจบการอบรมในครั้งนี้ พระอาจารย์ยังให้น้องๆทำ Mind Mapping เพื่อสรุปเนื้อหาที่ได้รับจากการอบรม พร้อมทั้งได้นำเสนอให้เพื่อนๆ ได้รับทราบข้อมูลที่แต่ละคนได้จากการอบรมในครั้งนี้ครับ เป็นภาพที่น่าปลื้มปิติใจเห็นน้องๆทุกคนนะครับ ตั้งใจเข้าร่วมการอบรม และตั้งใจรับฟังธรรมจากพระอาจารย์รวมถึงการสวดมนต์ปฏิบัติธรรมแบบนี้แล้ว เชื่อมั่นว่าเยาวชนไทยเหล่านี้จะเป็นอนาคตของประเทศชาติและพระพุทธศาสนาได้อย่างดีเยี่ยมเลยทีเดียวครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้บุญนิวส์ก็มีสถิติ 10 อันดับภายในประเทศ อีกทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับ ที่ร่วมกันสวดมนต์ในบทธรรมจักรกับปวัตนสูตร มาฝากให้ทุกท่านรับชมกันว่าจะมีจังหวัดใดบ้างที่ติดท็อป 10 ครับ สำหรับ 10 อันดับภายในประเทศมีดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ 1 จังหวัดสระบุรี อันดับที่ 2 จังหวัดศรีสะเกษอันดับที่ 3 จังหวัดนครราชสีมา อันดับที่ 4 จังหวัดนครพนม อันดับที่ 5 จังหวัดกาฬสินธุ์ อันดับที่ 6 จังหวัดร้อยเอ็ด อันดับที่ 7 จังหวัดสุรินทร์ อันดับที่ 8 จังหวัดเลย อันดับที่ 9 จังหวัดอ่างทอง และอันดับที่ 10 เป็นของจังหวัดกำแพงเพชรครับ ส่วน 10 อันดับของกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ 1 แก้วภูทร 8 อันดับที่ 2 นครหลวง 9 อันดับที่ 3 นครหลวง 14 อันดับที่ 4 นครหลวง 1 อันดับที่ 5 นครหลวง 10 อันดับที่ 6 นครหลวง 5 อันดับที่ 7 นครหลวง 6 อันดับที่ 8 นครหลวง 17 อันดับที่ 9 นครหลวง 12 และอันดับที่ 10 เป็นของนครหลวง 3 ครับ ร่วมอนุโมทนาบุญกับข่าวสารกิจกรรมงานบุญภายในประเทศเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ช่วงนี้คุณรณกรเอี่ยมกำชัยก็พร้อมที่จะนำภาพการสร้างบารมีของพี่น้องนักสร้างบารมีในต่างแดน มาให้ทุกท่านติดตามรับชมกัน อนุโมทนาบุญพร้อมกันได้ในช่วงของ World News ครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาติดตามรับชมข่าวสารงานบุญนะครับของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกและวัดไทยในต่างแดนกับผมรณกร เอี่ยมกำชัยในช่วง World News ในช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับในช่วงนี้เรามีข่าวสารงานบุญนะครับของวัดแรกนั่นคือวัดพระธรรมกายบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกาครับที่ได้จัดงานบุญวันมาฆบูชาและพิธีถวายกองบุญต่างๆผ่านระบบออนไลน์ครับ ภายในงานคณะสงฆ์นำโดยพระครูวินัยทรปิยะปิยวาจโกท่านประธานสงฆ์นำสาธุชนทุกท่านสวดมนต์บทธรรมจักรกัปปวัตนสูตรก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันประกอบพิธีถวายโคมาฆประทีปโดยประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรสมศักดิ์กัลยาณมิตรธนพรสังวรและครอบครัว จากนั้นเป็นพิธีถวายประทีปแสงสว่างโดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรบุษยมานทองสุขและครอบครัว พิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตถวายโคมาฆประทีปประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรสำราญกัลยาณมิตรล่าแก้วผลสุขและครอบครัว พิธีถวายทิพยบุปผามาลาประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรอรรถพรคุณพ่อวีรชัยคุณแม่นฤมลเรืองธรรมกิจ ส่วนพิธีถวายสุขันธมาลาโดยประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรชนกนาถพิมศรี นอกจากนี้ยังได้ประกอบพิธีถวายกองบุญเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศโดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรพรณีมณีเพชรพิธีถวายกองบุญสืบทอดอายุพระพุทธศาสนาประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรธนกฤษกัลยาณมิตรณัฐการชาญปรีชากุล ส่วนพิธีถวายกองบุญอุปถัมภ์พระภิกษุสงฆ์โดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรสิรินทร์วงศ์วิทยเวชและครอบครัว จากนั้นคณะท่านเจ้าภาพและผู้แทนคณะท่านเจ้าภาพในแต่ละคณะได้น้อมถวายจตุปัจจัยไทยธรรมแด่พระครูวินัยทรปิยะปิยวาจโกท่านประธานสงฆ์ จากนั้นท่านประธานสงฆ์ได้จุดไฟมาฆฤกษ์พร้อมด้วยนำสาธุชนทุกท่านกล่าวคำบูชาพระรัตนตรัยและนำนั่งสมาธิกลั่นกายวาจาใจให้ใสสะอาดบริสุทธิ์ก่อนที่จะได้นำกล่าวคำถวายบูชามาฆฤกษ์และนำอธิษฐานจิตจุดโคมาฆประทีป จากนั้นคณะท่านประธานเอกและประธานรองได้เข้าประจำแท่นจุดประทีปพร้อมทั้งได้เดินเวียนประทักษิณด้วยความปลื้มปิติใจในบุญและในโอกาสนี้ท่านประธานสงฆ์ยังได้นำกล่าวคำอธิษฐานจิตและแผ่เมตตาด้วยครับ ทางด้านวัดพระธรรมกายฟลอริดาประเทศสหรัฐอเมริกานะครับได้จัดพิธีถวายโคมมาฆประทีปเนื่องในวันมาฆบูชาผ่านระบบซูมออนไลน์เช่นเดียวกันครับ โดยพิธีกรรมภายในงานท่านประธานสงฆ์ได้นำสาธุชนทุกท่านบูชาพระรัตนตรัยและปฏิบัติธรรมกลั่นใจให้ผ่องใส เนื่องในวันมาฆบูชาก่อนที่จะประกอบพิธีกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและพิธีกล่าวคำถวายโคมมาฆประทีป โดยประธานกองบุญคือกัลยาณมิตรประมวลศิลป์โฮกแลนด์กัลยาณมิตรอุ่นจิตกัลยาณมิตรนรินทร์รุธีระสิริกัลยาณมิตรปิยวันกัลยาณมิตรเคนเนตเมาลิน พิธีกล่าวคำอธิษฐานจิตถวายโคมมาฆประทีปโดยประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรนายแพทย์มานัสกัลยาณมิตรจารุวรรณประเสริฐธรรมและครอบครัว จากนั้นเป็นพิธีจุดโคมเอกพิธีบูชามาฆฤกษ์พิธีเวียนประทักษิณและพิธีอธิษฐานจิตแผ่เมตตา ซึ่งบรรยากาศงานบุญในครั้งนี้เต็มไปด้วยรอยยิ้มและความปลื้มปีติใจของสาธุชนทุกท่านที่ได้ร่วมพิธีกรรมงานบุญในครั้งนี้ครับ ก็ต้องขออนุโมทนาบุญนะครับกับทุกกิจกรรมงานบุญในการประกอบปุญญกริยาของศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วโลกนะครับรวมไปถึงวัดไทยในต่างแดนที่ได้ทำทานรักษาศีลเจริญสมาธิภาวนานั่นเองครับทั้งหมดนี้คือข่าว World News นะครับกับผมรณกร อินคำชัยและทีมข่าวลาไปก่อนนะครับอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ
ก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับภาพทุกภาพที่เกิดขึ้นในการทำความดีในการสั่งสมบุญสร้างบารมีร่วมกันนะครับและขอเรียนเชิญคุณผู้ชมทุกท่านนะครับได้ติดตามรับชมรายการพิเศษมุ่งสู่ 5 ล้านซูมเนื่องในวันคุ้มครองโลก Earth Day My Birthday สวดมนต์นั่งสมาธิแผ่เมตตาหน้าพระมหาธรรมกายเจดีย์ตั้งแต่เวลา 19 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาถ่ายทอดสดภาพจากพระมหาธรรมกายเจดีย์สามารถติดตามรับชมได้ที่ zoom072.com หรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 028311000 นะครับและในช่วงเวลานี้ยังอยู่ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 จึงขอเน้นย้ำให้พระภิกษุสามเณรรวมถึงสาธุชนที่เดินทางไปสั่งสมบุญณศูนย์ส่งเสริมศีลธรรมทั่วประเทศและวัดพระธรรมกายในต่างประเทศได้สวมใส่หน้ากากอนามัยหรือหน้ากากผ้าและปฏิบัติตามมาตรการในการป้องกันและควบคุมเชื้อไวรัสโควิด -19 ด้วยนะครับก็ต้องขอกราบอนุโมทนาบุญกับคุณผู้ชมผู้มีบุญทุกท่านโดยทุกท่านสามารถติดตามรับชมบุญนิวส์ผ่านทางช่องทาง gbnus.com รายการธรรมะจากประเทศสหรัฐอเมริกาหรือทางช่องทาง facebook.com/bunnewstv และทาง YouTube Channel ได้ที่บุญนิวส์นะครับส่วนท่านใดต้องการติดต่อผ่านมายังรายการก็สามารถใช้ช่องทางอีเมล address ได้ที่ tvdmcnews@gmail.com หรือทาง LINE ID ได้ที่บุญนิวส์ทีวีครับวันนี้เราจะลากันไปด้วยพุทธสุภาษิตบทที่ว่าวิรชังเอตัมมังคลมุตตมังความเป็นผู้ปราศจากกิเลสนั้นเป็นมงคลอันสูงสุดกลับมาพบกันใหม่ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้ขอกราบอนุโมทนาบุญและสวัสดีครับ